โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลิปแรกสามคู่จากสามลีกเลยครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนซูเปอร์ลีกของตุรกีนะครับเบซิกตัสอันดับห้าจะเปิดบ้านเจอกับคาซิมปาซาเบซิกตัสยี่สิบเก้าแต้มจากการชนะเก้าเสมอสองแพ้หกเกมล่าสุดบุกชนะฮาเทสปอร์มา สองหนึ่ง นะครับเกสันเฟอร์นันเดสกับอเล็กออเลตแชมเบอร์เลนยังเจ็บลงไม่ได้ครับแกนหลักก็ดานิเอลอามาเต้เชงโตซุนมิรอสราชิก้ากองหน้าเป็นแจ็คสันมูเลกานะครับเจอกับคาซิมปาซายี่สิบสามแต้มจากการชนะหกเสมอห้าแพ้หกเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอรีเซสปอร์ สองสอง นะครับมีฮาริสฮารัดดิโนวิชมามาดูฟอร์ครับกองหน้าเป็นนูโน่ดาคอสตานะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเบซิกตัสชนะไปกลับในบ้าน สองหนึ่ง เกมเยือน ห้าสอง คู่นี้ก่อนเกมเบซิกตัสเป็นต่อแน่แม้ว่าภาพรวมฤดูกาลนี้เบซิกตัสจะตกลงไปแบบชัดเจนนะครับแต่ก็ยังเหนือกว่าคาซิมปาซาที่โดยเฉพาะเวลาเล่นเยือนก็แย่อยู่นะครับวัดใจเบซิกตัสครับจะเบียดชนะเก็บสามแต้มแน่ครับ ขยับไปที่เวลาตีสองครึ่งไปดูเอฟเอครับอังกฤษรอบสามนะครับฟูแล่มทีมจากพรีเมียร์ลีกจะเจอกับรอตเธอร์แฮมทีมบ๊วยจากเดอะแชมเปี้ยนชิพฟูแล่มเนี่ยเพิ่งจะเปิดบ้านชนะอาร์เซนอลมา สองหนึ่ง ทีนี้ต้องเดาใจมาโก้ซินวาในการจัดทัพแต่ว่าแกนหลักจริงๆพร้อมหมดเลยนะครับอันเดสเปเรราจูอัลปานินยาบ๊อบบี้รีดวิลเลียนลาอูคิมิเนสพวกนี้ครับในขณะที่รอตเธอร์แฮมจมบ๊วยในเดอะแชมเปี้ยนชิพเกมล่าสุดบุกเสมอแบล็กเบิร์นมา สองสอง นะครับมีคริสตีฮีแซมคูคลัตกองหน้าเป็นทอมอีเวสครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไปเจ็ดฤดูกาลก่อนฟูแล่มเอาชนะไปกลับแต่ก็เบียดชนะทั้งสองเกมนะครับก่อนเกมฟูแล่มเป็นต่อเยอะมากก็ไม่น่าแปลกใจครับรอตเทอร์แฮมน่าจะไปมุ่งสมาธิในการหนีตกชั้นในลีกดีกว่าครับฟอร์มภาพรวมก็เป็นรองอยู่แล้วแถมเล่นบ้านฟูแล่มอีกครับดูแล้วประตูแรกมาไวไหลแน่ครับฟูแล่มจะชนะขาดถึงสองประตูได้ครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองสี่สิบห้าไปดูเกาโชนะครับโบโลญญาจะเปิดบ้านเจอเจนัวโบโลญญาสามสิบเอ็ดแต้มจากการชนะแปดเสมอเจ็ดแพ้สามเกมล่าสุดบุกไปแพ้อูดิเนเซ่มาศูนย์ต่อสามนะครับแกนหลักก็เรโมฟรอยเลอร์อเล็กซิสซาเลอร์เมอร์แกลลูอิสเฟอร์กูสันกองหน้าเป็นโจชัวเซิร์กซีนะครับเจอกับเจนัวยี่สิบแต้มจากการชนะห้าเสมอห้าแพ้แปดเกมล่าสุดเปิดบ้านยันเสมออินเตอร์มิลานมา หนึ่งหนึ่ง นะครับแดนกลางนำโดยมิลานบาเดลกับเควินสตรอตมันแนวรุกก็คาเลบเอลคูชานเอลคูบานนะครับของหน้าเป็นอัลเบิร์ตกุดมุนซันครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไปสองฤดูกาลก่อนเสมอ สองสอง บ้านโบโลญญาเกมเยือนโบโลญญาบุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนเกมเขามองโบโลญญาเป็นต่อจริงๆโบโลญญาเนี่ยภาพรวมฤดูกาลนี้ดีนะครับเพียงแต่ว่ามาสะดุดในเกมล่าสุดแต่ก็หนักไปทางเสมอส่วนเจนัวโอ้ได้กำลังใจเยอะเลยครับจากการเสมออินเตอร์ได้แล้วจะว่าไปก็ไม่ง่ายสำหรับโบโลญญานะครับดังนั้นเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอครับซื้อสองมุมเชียร์เจนัวทีมเยือนจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุปสามคู่ในคลิปแรกชอบไปที่เบซิกตัสฟูแล่มและเจนัวครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ